สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในเกม Epic Seven กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะพามาสุ่มต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าสุ่มเทเนเบียเสร็จแล้วผมจะมาสุ่มวิเวียนต่อโอเคครับ แล้วก็มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับ ก็เลยจะมาสุ่มสักหน่อยวิอ่าเทเนเบีย คราวก่อนการันตีไปแล้ว คราวนี้วิเวียนขอมาไวๆหน่อยนะ แต่ผมก็เตรียมไว้ถึงการันตีแหละสร้อยอ่ะ โอเค มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่า โอเคครับ ไป พร้อม ลุย มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อื้อ ไป อ่า โอเค ได้เลยไหม ถ้าได้นี่ฮานะ โอ้โอ้โหได้ว่ะ โอ้ โอเค ได้ artifact มาก่อนแล้ว คราวก่อนก็ได้ artifact ใบเดียว ทีนี้ขอสักสองใบก็แล้วกัน จะเป็นยังไงนะเนี่ย โอเคครับ ก็ไปไวๆกันเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยืด คราวก่อนก็ล่อไปยี่สิบนาที ยืดไปหน่อย โอเคครับ อ่า มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่ง ได้เลยไหม มาเลย มา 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 ไอ้เด็กไม่ขึ้น อ่า โดมิ โดมินิเอล โดมิเนล โอเค อ่า อีรู้สึกว่าตู้วิเวียนนี่จะค่อนข้างที่จะ rate ค่อนข้างที่จะดี ไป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 อีหยุด มันหยุดก่อนอะเดี๋ยวนะ ถูก ถูกตู้ป่ะเนี่ย โอเค ถูก ไปต่อ ยังไง สิบ อ่า ไป ไปสิบรอบแล้วครับ โอเค ไปกันไวๆหน่อย หยุดเฉพาะผ่า โอเค ไม่ผ่า ติด ติดมาจาก summoner <laughs> ผ่า อันนี้มันจะเป็นแสงเนาะ แสงสีทองขึ้นมา โอเค อ่า มาแล้ว ได้เลยไหม มา ไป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  ไปอีก ไปอีก อืม โอเค อันนี้ก็น่าจะได้ใช้มั้ง ของเรนเจอร์ อ่า ไปต่อ ยี่สิบ ยี่สิบรอบผ่านไปแล้วครับ อ่า มาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้ว ยังไง ไป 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 นี่ ใครล่ะเนี่ย โควัด โควิด โอเค ช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ โควิดกำลังระบาด ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านครับ กักตัว ไป อ่า ได้ลีน่าอีกแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตัวอะไรอะ ยังไม่เคยมี อืม มันกดไม่ได้ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะกดไม่ได้ถ้าเป็นตัวที่ยังไม่เคยมีครับ อืม ไอหมอนั่นยังไม่เคยมีเหรอนะ ไป กี่รอบแล้วเนี่ย สามสิบรอบผ่านไปแล้วนะครับ พอชมเข้าหน่อยไม่ได้เลย ชมหน่อยเงียบกริบ พอชมว่าเรทดีหน่อยเงียบเลย อ่า ตู้หน้าผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่เห็นแว่วๆมาว่าเป็นลิลิอัสป่ะ เขาอ่านว่าลิลิอัสหรือลิเลียสนะ นั่นแหละ แต่ผมมีแล้วก็เลยข้ามได้ ผมก็เลยว่า เออ มาสุ่มตัวนี้ดีกว่า แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ ก็ยังพอมีเพชรอยู่ครับ ก็สุ่มกันไป อื้อหือ ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> เงียบเลย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ถูกต้อง อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เออ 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 มันต้องอย่างนี้ เมื่อกี้มันไม่ถูกต้อง ไป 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 หยุด อะไรเนี่ย ของเรนเจอร์อีกแล้วครับ ไป ไปเลย เอาอีก เอาอีก สูตร สูตร สูตรว่าไม่รู้ครับ ก็มั่วไป มันไม่มีจริงหรอกครับสูตร เกมมันเลือกเรา เราเลือกเกมไม่ได้หรอกครับ ทุกเกมหรอกครับที่เป็นเกมแนวกาชา เออ กี่รอบแล้วเนี่ย ห้าสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย เหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ ใกล้ห้าสิบรอบแล้วครับ ยี่สิบห้ารอบป่ะ ไม่ใช่ดิ สามสิบห้า สี่สิบห้า คำนวณมั่วเมียแล้วตอนนี้ โอเค โอ้โห เงียบอีกแล้ว อือ ผมว่าการันตีอีกอะ ดูแล้วอะ <laughs> ปวดหัวเลยทีเดียว มันจะการันตีทุกเกมทุกตัวไม่ได้นะ จะร้องไห้แล้วนะ อือหือ บัชเออ อ๋อ เออ มาหน่อย มาเลย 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 เอ้ย โอ้โห ไปต่อครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสุ่มตู้ธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูก่อนคราวหน้าว่ามันเป็นตู้อะไร ถ้ามันไม่ใช่ตู้ที่แบบเออ ตัวที่แบบ น่าเล่นก็เดี๋ยว อาจจะมาสุ่มครับ สุ่มสักร้อยสร้อย เป็นพิธี สงสัย กี่รอบ หกสิบรอบไปแล้ว สงสัยว่า การันตีแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ อ่า ไป มันเป็นยังไงเนาะ อื้อหือ เงียบกริบ อ่า ไปแล้วแหละ หกสิบห้ารอบแล้ว เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่สิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ อือหือ ยังไง เอ๊ะ มันจะเกินไปแล้วนะ กำหมัดแล้วนะ <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เออ โอ้โห อ่ะ เนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปเทียบเทียบเอาแล้วกัน <laughs> กับคนที่ เขาเล่นเกม Epic Seven เหมือนกันเนี่ย <laughs> ว่าดวงเขากับดวงผมเนี่ยมันยังไง ไม่ต้องเอาเป็นนั้นก็ได้ เขาอาจจะการันตีเหมือนกัน แต่ว่าให้ดูระหว่างทางครับ ว่า เออ เขาผ่า เขาผ่า เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ เขามีแสงสีทองกี่ กี่ครั้ง เออ ทำไมอ่ะ อืม การันตีจริงเหรอ อ่า เท่าไหร่ละ แปด จะแปดสิบครั้งแล้วครับเนี่ย โห มันเงียบเกินไปเนี่ย ยังไงดีอะ ยังไงดีอะ ร้องไห้ดีไหม โอ้ย บ้าบอ เดี๋ยว กำหมัดแล้วนะ โอ้ ได้แสงมืดอีกสองรอบครับ โอเค สุ่มเลยอยู่แล้วแหละ แสงมืดอะ คราวก่อนก็โดนเล่นไปทีนึงแล้ว <laughs> แสงมืดห้าดาวมีตัวเดียวยังได้โคอี้ซ้ำอ่ะ สุดปะล่ะ ดวงอ่ะ เฮ้ย ลีน่า โอเค เอามาอัพแผนได้ครับ ไป ก็จะไปยังไงกันต่อ อ่า ไม่ค่อยเห็นคนใช้ โอ้โอเค โอเค ผ่าแล้ว ไปไปต่อ อื้อหือ โอเค เขาไม่ยอมไปต่อให้ ได้นิว ผลสีเงินเหรอ Silver Lane ของ Thief เอ้ย ติดกัน ยังไง ได้เลยไหม ได้เลย <laughs> หยุดอย่างไวเลย เอ้ย อีกแล้ว เริ่มมา เริ่มมา ค่อยๆมา สามทีติด เอาอีกแล้ว <laughs> แตก แตกครับ เกิน นึกว่าจะผ่าติดกันอีก เนี่ยตู้การันตีมันไม่ดีอยู่อย่างนะครับ ตู้การันตี มันไม่ดีตรงที่ ถ้าเป็นตู้ธรรมดามันมีโอกาสได้แสงมืดด้วยครับ แต่ถ้าเป็นตู้การันตีมันจะไม่มีโอกาสออกครับ ก็คือตู้การันตีเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปอะว่า ถ้าไม่ใช่ตัวที่อยากได้จริงๆก็ อย่ามาเปิดเลยครับ ตู้การันตี เปิดตู้ธรรมดาดีกว่า เปิดสร้อยธรรมดาดีกว่าครับ เพราะว่ามัน เอ๊ะ ผมว่าผมคำนวณมาพอดีแล้วนะ พอดีแล้วเนาะ โอเค กลัวสร้อยไม่พอ แต่ไม่เป็นไรครับเพชรยังเหลือ เหลือเปิดได้ประมาณสองตู้อะ แบบการันตี โอเค แสงมาแล้วครับ ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆเพชร มา มา โอ้โห มันไปต่ออีกนิดก็ไม่ได้ อีกนิดนึงอ่ะ ขออีกนิดนึงไม่ได้เหรอ แบบไปอีกสัก อืม โอ้โห ได้ใบเดียวเอง ไม่หวังแล้วครับ <laughs> แม่ง อย่านะ ไม่ต้องแล้วนะ ถ้ามาเอา อาร์ติแฟกต์ นะ ไม่เอาแล้วนะ ตัวละครน่ะ เออ อย่างเงี้ย ได้อยู่ ได้สองใบแล้วครับ อย่า อย่าหลุดเลทนะ <laughs> แม่งเอ้ย หลุด <laughs> หลุด โอเค หลุดก็หลุด หลุดก็หลุด <sighs> ไป ต่อ ต้องการันตีแล้วแหละ จังหวะเนี้ย
Nightmares creep while you and me repeat.
มาแต่ artifact นะ ผมเชียร์ artifact อย่างเดียวนะ อย่านะ อย่านะ อย่านะ
I'm waiting and
ไม่เอานะ ตัวละครน่ะ ร้องไห้จริงๆนะ มันจะการันตีอยู่แล้วเนี่ย
set my heart afire.
อีก สิบห้าครั้ง
Heart on fire.
อือหือ อือหือ
Set my heart afire.
เจ้าชายนะครับเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ตัวผู้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้หญิง เฮ้ย ห้ามผ่าแล้ว อีกสิบรอบ ไม่ ไม่เอาไม่ผ่าแล้ว ไม่ ไม่ต้องมีแสงแล้ว ถ้ามีก็ขอ artifact นะ เอ้ย โอเค นับถอยหลังครับ เอ้ย ไม่นะ ไม่ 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 เออ จะการันตีอยู่แล้ว ซิล โอเค สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ อ่า ได้แล้ว วิเวียน ทำอะไรได้มั่งไม่รู้อะ รู้สึกจะบัฟมั้ง ผมจำ skill ไม่ได้แฮะ โอเค เด้งมาเลย อ่า อะไรเนี่ย บางทีพลังเวทของฉันอาจจะช่วย ช่วยเหลือคุณได้ โอเค อ่า ดูสิ มี skill อะไรมั่ง อ่า โจมตีแล้วก็ลด Combat Readiness ถ้าติดคิจะเพิ่ม เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อ่า increase ก็คือจะเพิ่ม ถ้าเกิดสมมุติมีโอกาสที่จะลด ลดหรือเพิ่มวะ เพิ่มนี่หว่า ถ้าติดคีก็จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไม่ใช่ลดนะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมด อ่า เอฟเฟกต์มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้รู้สึกจะเป็น buff มี buff immune เหรอ แล้วก็ buff attack สาม turn อ่า โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เล่นมาจน มันน่าจะตันตอนนี้ เลเวลหกห้ามั้ง น่าจะตันที่หกสิบห้านะครับ ก็ถามว่ารู้เรื่องเกมขนาดไหนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าวันๆก็ฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์มเพื่อหา หาเพชรหาสร้อยมาเปิดตู้สะสมชอบเล่นเป็นแบบ ไม่ค่อยชอบแข่งขันกับใครชอบสะสมมากกว่า โอเคครับ ไปต่อกันที่สร้อยแสงมืด อืม สอง สองรอบ โอเค ไปเลย ไปเลย สองรอบ มา เฮ้ย เอาอีกแล้ว มาให้ลุ้นอีกแล้ว มันมาให้ลุ้นอีกแล้ว เอ้ย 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 เฮ้ย มายะเหรอ อยากได้โรสอะ โรสมืดอะ ถ้าเป็นแสงมืดอะ มายะ มายะทำอะไรได้มั่ง มันต้องไปดูข้างนอกครับ ดูตรงนี้มันจะไม่มีพวกเอฟเฟกต์บอก อันนี้มันเป็นมายะแสง เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ย ตัวที่ผมอยากได้คือตัวเนี้ย แสงมืดอะ ตัว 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 ตัวโรสอะ มันห้าดาวป่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อยู่ อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน อ่า ตัวนี้ก็อยากได้ รอตู้การันตีมาครับตัวนี้ เห็นว่าเก่ง ตัวนี้ก็อยากได้ อยากได้หมดทุกตัวเลย <laughs> เอ้า ก็เล่นแนวสะสมมันก็ต้องอยากได้หมดทุกตัวสิเนาะ เออ เราสะสมอะ โรสอะ โรสมืดอะ ผมอยากได้โรสมืดอะ มันเก่งอะ มันเป็นโจมตีหมู่แล้วรู้สึกจะมีเกราะแตกด้วยอะ เดี๋ยวผมหาให้ดู โรส โรสมืดหรือโรสแสงวะ โอ้ หาไม่เจออะ จำไม่ได้มันอยู่ไหน ไทวินก็อยากได้ครับ เป็นตัวเกราะแตกหมู่ อยากได้พวกตัวเกราะแตกหมู่อะ จะมาทำทีมเร็ว นี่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  Shadow Rose เนี่ย อยากได้ตัวเนี้ย กี่ดาวอะ สี่ดาวเนี่ย ตัวเนี้ยที่อยากได้ มา ถ้าผ่า ขอตัวนี้นะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ สมายเกต ขอนะจ๊ะ นะจ๊ะ ถ้าผ่า เอ้ย ผ่า อุ้ย มันผ่าสองทีติดเลยว่ะ มา ขอนะ ขอ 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 อย่าซ้ำนะ อุ้ย ลิน ซูริน ซูริน ตัวนี้เขาก็ว่าเก่งนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันพวกแสงมืดอะ เพราะว่า เอาจริงๆผมไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ พวกแสงมืดอะ เพราะว่ามัน <laughs> มันเกินเอื้อมไปอะ แสงมืดอะ มันดวงผมอย่างเงี้ย ผมรู้ตัว เล่นมาทุกเกมแสงมืดไม่เคยจะแบบได้ดีๆกับเขาอะ โอเคครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับการสุ่มหาวิเวียน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ